หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อประเทศ Andorra นะครับ เนื่องจากมันเป็นประเทศเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ในเทือกเขาพิเรนีสระหว่างประเทศฝรั่งเศสและประเทศสเปน ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศที่เล็กที่สุดในยุโรป และเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล แต่เป็นที่รู้จักในฐานะจุดหมายปลายทางของนักเล่นสกี ประเทศ Andorra มีประชากรเพียงราวๆ แปดหมื่นเจ็ดพัน คน ซึ่งประชากรส่วนใหญ่ไม่ใช่ชาว Andorra โดยกำเนิด แต่เป็นชาวสเปน โปรตุเกส และฝรั่งเศสที่ย้ายเข้ามาอยู่ โดยที่ประเทศนี้จะปกครองในระบอบประชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญแบบประมุขร่วม โดยมีประมุขสองคนคือ ประธานาธิบดีของฝรั่งเศส และบิชอปแห่งอูเชลจากสเปน แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นที่พูดถึงสำหรับ Andorra เลยก็คือ การที่ประเทศนี้สามารถหลีกเลี่ยงสงครามมาได้ยาวนานถึง เจ็ดร้อย ปี นับตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบสาม สงครามสำคัญครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นตั้งแต่ยุคก่อนกำเนิดรัฐใหม่ด้วยซ้ำ แถม Andorra ยังเป็นประเทศที่ไม่มีทหารประจำการเลย มีเพียงหน่วยตำรวจเล็กๆ และหน่วยงานกึ่งทหารสำหรับพิธีการเท่านั้น การป้องกันประเทศจึงต้องอาศัยความช่วยเหลือจากสเปนและฝรั่งเศสแทน และประเทศนี้ยังไม่มีสนามบินและสถานีรถไฟด้วยครับ การเดินทางไปยัง Andorra จำเป็นต้องเดินทางผ่านสเปนและฝรั่งเศส โดยใช้รถยนต์หรือว่ารถบัสเป็นหลัก และด้วยความที่เป็นประเทศที่เงียบสงบ สภาพอากาศบริสุทธิ์ มีคุณภาพชีวิตที่ดี ทำให้ประเทศ Andorra เคยติดอันดับประเทศที่ประชากรมีอายุเฉลี่ยสูงสุดของโลกด้วยครับ